มื้อนี้กินฟางดีเป็นพิเศษ ซุมื้อเอาฟางให้ย่างถอยหลัง มื้อนี้อากาศฝน อากาศฝนเพิ่นน่าจะรู้ว่าบ่มีหญ้า เกี่ยวหญ้าบ่ได้ ก็เลยพากันกินฟางดี อันนี้แม่งัวน้ำเพชร แม่สาว ท้องแรก สิออกวันที่ 11 มื้อนัดออกวันที่ 11 แต่บ่รู้ว่าสิตรงมื้อบ่ มื้อนี้มีน้ำเมือกไหลประมาณจักฟุตหนึ่ง ที่มองเห็น ส่วนฝั่งนี้ ซูชิ ยูริ โมจิ ก็กินฟางดีคือกัน มื้อนี้สงสัยรู้ว่าสิบ่ได้กินหญ้า ก็เลยกินฟางดีเป็นพิเศษ กินฟางดีเป็นทุกโตเลยมื้อนี้ จังซี่ก็มีกำลังใจหาฟางให้กินแน่ ส่วนนี้เป็นจอย เป็นแม่ของตัวนี้ อีกคอกหนึ่งจะเป็นอีอ้วนเนาะ อ้วน นี่ แม่นี่คลอดแล้ว กินฟางดีคือกันมื้อนี้ คลอดแล้วให้ลูกเป็นตัวผู้ ตั้งชื่อว่าแดงโก้ มาแล้วแดงโก้ นะ กินหญ้าไป กินเฟียงไป กินเฟียงไป